สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ บรรยากาศมืดครึ้มมากค่ะ ฝนกำลังจะลงเม็ดนะคะ มืดจริงๆ เนี่ยค่ะ <laughs> ร่วงด้วยก็มีนะ กำลังจะร่วง บานเต็มที่แล้วค่ะเนี่ย เอ่อ Abraham Darby นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าดับบี้ก็ได้ค่ะ สีส้มนะคะ สวยแล้วก็มีความหอมนะคะ อากาศไม่เป็นใจ บรรยากาศไม่เป็นใจค่ะ มันมืด ถ่ายรูปมาไม่สวยนะคะ ก็เริ่มบานกันแล้วค่ะ มีทั้งดอกที่ร่วงบ้างแล้วก็มีนะคะ อันนี้ขอเด็ดทิ้งดีกว่าค่ะ เนี่ย โอ้โห ร่วงคามือเลยค่ะ เด็ดทิ้งจะได้ไม่ร่วงใส่ด้านล่างนะคะ อันนี้ก็ให้เด็ดทิ้งด้วยนะคะ ที่เป็นหัวเนี่ย นี่ค่ะ ไม่งั้นมันจะเป็นลูกใช่ไหมคะ มันจะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ใช้พลังงานดูดสารอาหารเยอะนะคะ นี่เด็ดทิ้งเลยนะคะ ถ้ามันร่วงแบบนี้ <coughs> อ่ะ ขอสามสี่ดอกนี่แหละค่ะ สวยหอมนะคะ สวยหอม โคนต้นยังไม่มีอะไรแตกนะคะ กิ่งกระโดงยังไม่มีวี่แววความสวยความงามนะคะ ของเดวิดออสตินค่ะ ซื้อมาน่าจะสามปีแล้วนะคะ เพราะว่าปลูกปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สองพันสิบเก้า ก็เป็นกุหลาบกึ่งเลื้อยนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้มันโตมากเราก็ตัดให้มันเป็นพุ่ม เหมือนต้นนี้แหละค่ะ บังคับให้มันอยู่ที่ซุ้ม เอ่อ ไซส์ ร้อยหกสิบ นะคะ ที่ปักอยู่เนี่ย สามอันนี้เท่ากันหมดนะคะ ซุ้ม ร้อยหกสิบ ดอกรอบสองค่ะ มาเรื่อยๆ ห้าหกดอก ไม่ได้ดกอะไรมากมายนะคะ ดอกเล็กนะคะ แต่ก็ยังดี มาให้พอได้ชื่นชม ตอนนั้นฉีดยาไปแถวนี้แล้วค่ะ โซนนี้ฉีดยาเพราะว่ามันมีหนอนกินใบก็เลยฉีดนะคะ สีส้มค่ะ ฝนกำลังจะมาค่ะ ฝนกำลังจะมา โซนนี้จะ จะสวยนะคะ ชอบมากตรงเนี้ย มันเป็นแบบว่า เอ่อ ความโตของมัน ความใหญ่ของมันไซส์เท่าๆกันนะ <coughs> ก็ตัดแต่งกิ่งนะคะ มันก็จะไม่ใหญ่มาก อันนี้ก็ออริเบียโรสค่ะ ต้นนี้ ไอ้ต้นเนี้ยไม่จำชื่อไม่ได้ ออกดอกให้เรื่อยๆนะคะ ออกดอกให้เรื่อย ชอบสีแล้วก็ความหอมนี่ชอบมากค่ะ นางหอมมาก ปลูกกุหลาบเป็นต้นแรกๆของบ้านเลยค่ะ ป้ายอะไรก็เด็ดทิ้งหมดเลย ตัดทิ้งหมดเลย ป้ายไม่คิดจะ ไม่ได้สนใจป้ายกุหลาบชื่อกุหลาบเลย ตอนแรกๆนะคะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ก็ต้นนี้ประมาณนี้นะคะ มีอยู่แค่นี้ Abraham Darby ค่ะ แนะนำเลยนะคะ อยากให้มีติดบ้านไว้จะต้นหรือสองต้น ก็ไม่เป็นไรค่ะ นางสวยแล้วก็นางหอมนะคะ ดอกแรก ดอกรุ่นแรกนี่จะสวยและดกมากเลยค่ะ แนะนำจริงๆ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ